วันนี้มันยังโศกเศร้าครับ มันเหมือนกับโลกฟุตบอลยังหยุดลง ความจริงที่ว่าโชต้าจากไปแล้ว มันก็ยังไม่เปลี่ยน ผู้คนมากมายหลั่งไหลมาจากทุกที่ เพื่อเคารพการจากไปของเขา บุคคลผู้เป็นที่รักของวงการฟุตบอล คนที่ทำให้โลกได้ตระหนักคิดว่าชีวิตนี้มันมีค่าแค่ไหน ทุกคนยังคงอาลัยกับการจากไปของเขา ด้วยความรักความคิดถึงที่มากมายมหาศาลจนไม่อาจที่จะนับได้ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ รู้ไหมว่าโลกฟุตบอลรักนายขนาดไหน โจต้า เหมือนเดิมครับคลิปนี้อย่าลืมครับรหัสสั้นๆ ใจแชร์ซับให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ ข่าวการเสียชีวิตของดิโอโกโชต้าในวันที่ สาม กรกฎาคมทำเอาโลกฟุตบอลนี้หยุดหมุนไปชั่วขณะครับ ความโศกเศร้า ความเสียใจ ความอาลัยอาวรณ์ที่คนดีๆแบบเขาต้องจากไปก่อนวัยอันควร มันยังคงเกาะกินทุกๆจิตใจที่เกี่ยวข้อง ภาพการเดินทางไปรับศพของภรรยาผู้เสียสามี พ่อแม่ที่ต้องเสียลูกชายทั้งสองคน มันคือวันอันแสนเจ็บปวด ไม่ใช่แค่ญาติพี่น้อง หรือว่าคนใกล้ชิดเท่านั้น แต่กับผู้ที่ต้องเห็นภาพดังกล่าว มันก็ชวนให้ต้องหลั่งน้ำตาตามไปด้วย หลังการเสียชีวิตนักเตะมากมายที่ส่งข้อความไว้อาลัยผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเอง เพื่อบอกชาวโลกว่าพวกเขาเสียใจกับการจากไปของโชต้ามากเพียงใด แต่หนึ่งในจำนวนนั้นคือรูเบนเนเวส สิ่งที่เขาแสดงออกมันทำให้เราได้เห็นภาพคำว่ามิตรภาพครับ กับข้อพิสูจน์ของคำว่าจะเป็นเพื่อนกันจนวันตายนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง วันแรกเขาโพสต์ข้อความสั้นๆว่าว่ากันว่าเราสูญเสียคนที่เรารักไปจริงๆก็ต่อเมื่อเราลืมเขา แต่เราจะไม่มีวันลืมนายโจต้าแค่นี้มันก็ส่งพลังพอแล้ว แต่วันถัดมาทั่วโลกก็แชร์ภาพเขาที่ใบหน้ามีแต่คราบน้ำตา ทั้งตอนยืนและตอนทรุดลงไปนั่งกับพื้น ในระหว่างเกมชิงแชมป์สโมสรโลกที่อัลฮิลาลทีมของเนเวสพบกับฟูมิเนเซ่จากบราซิล ตัวของเนเวสและเพื่อนร่วมชาติอย่างเจ้ากันเซโลแทบจะเล่นกันไม่ออกและพ่ายแพ้ไป หลังเสร็จสิ้นภารกิจเนเวสบินด่วนกลับโปรตุเกสทันทีครับ พร้อมกับสามารถครองสติโพสต์ข้อความยาวถึงโชต้าได้แล้ว ใจความสำคัญคือเขาบอกกับโชต้าว่านายจะไม่ได้เป็นแค่เพื่อน แต่เราเป็นเหมือนครอบครัวของกันและกัน ซึ่งเนเวสไม่ได้แค่พูดครับ เพราะเขากลับมาร่วมพิธีศพของโชต้าด้วยจากอเมริกาบินมาถึงที่งานในเวลาไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมง เช่นเดียวกับเจ้ากันเซโลที่ก็มาพร้อมกัน พวกเขามาอยู่เคียงข้างครอบครัวของเพื่อน เคียงข้างภรรยาและพ่อแม่ พร้อมกับที่เนเวสขออนุญาตครอบครัวโชต้าเพื่อเป็นหนึ่งในคนที่เคลื่อนโลงศพของเพื่อนรักของเขาด้วยตัวเอง ถ้าชีวิตเรามีเพื่อนแบบเนเวสได้สักคนครับก็เพียงพอแล้วจริงๆที่หน้าสนามฟุตบอลทั้งที่แอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลและโมลิเน็กสเตเดียมของวูล์ฟแฮมป์ตันทีมเก่าของโชต้าก็เต็มไปด้วยดอกไม้พวงหรีดไว้อาลัยที่แฟนบอลเอาไปวาง และไม่ใช่แค่แฟนบอลเท่านั้นครับ แต่ยังมีนักเตะและคนในวงการมากมาย หนึ่งในนั้นคือจอร์แดนเฮนเดอร์สัน อดีตกัปตันลิเวอร์พูลที่เคยเล่นร่วมกับโชต้าในสีเสื้อหงแดง น้ำตาลูกผู้ชายไหลออกมาอย่างไม่อายใคร แว่นกันแดดที่เขาสวมก็ไม่อาจปิดกั้นความเสียใจของเฮนโด ที่แสดงออกได้ครับเดวิดมอยเป็นตัวแทนของเอเวอร์ตันที่เป็นทีมอริร่วมเมืองก็เดินทางมาแสดงความไว้อาลัยต่อโชต้าที่แอนฟิลด์ด้วยดอกไม้ไม่ใช่แค่ไม่กี่ดอกแต่มันมากมายนับร้อยนับพันนับหมื่นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอาวรณ์เสียใจไม่ต่างจากคนที่มาร่วมพิธีศพความหมองหม่นของอารมณ์ความเย็นเฉียบของสายลมที่พัดอยู่ที่หน้าสนามเหมือนกับว่ามันกำลังส่งผ่านความรักของแฟนบอลไปที่โปรตุเกสที่ที่โชต้ากำลังพักผ่อนอย่างสงบที่นั่นวันงานศพที่โบสถ์มาติสเดกงดูมาชานเมืองปอโตบุคคลสำคัญมากมายมาที่นั่นครับหลุยส์มองเตเนกรูนายกรัฐมนตรีของโปรตุเกสก็เดินทางมาที่งานจอร์จเมนเดสซูเปอร์เอเย่นที่ดูแลโชต้าอยู่มาที่งานด้วยเหมือนกันเช่นเดียวกับครอบครัวลิเวอร์พูลก็มากันพร้อมหน้ากันครับนำโดยไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ฟุตบอลแห่งหงแดงและริชาร์ดฮิลผอ.กีฬาของทีมเป็นตัวแทนของฝ่ายบริหารที่เดินทางมาที่นั่นอาร์เนอร์ชลอตผู้จัดการทีมที่เป็นตัวแทนของสตาฟโค้ชเวอร์จิลฟันไดกัปตันทีมที่เป็นตัวแทนฝั่งนักเตะรวมถึงนักเตะและอดีตนักเตะอีกมากมายหลายคนทั้งเคอร์ติสโจนแอนดรูโรเบอร์สันวาตารุเอนโดอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ดาวินนุนเยสที่เดินทางมาถึงก่อนทีมอดีตนักเตะอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่ก็มาพร้อมกับทีมรวมทั้งควีวินเคเลเฮอร์ที่ค่อนข้างสนิทกับโชต้ามากๆยังมีเจมิเนอร์ที่เป็นอดีตผู้เล่นก็เดินทางมาด้วยครับฟาเบนโยและติเอโกอันคันทาร่าก็เดินทางมาที่นั่นเช่นกันจนกระทั่งวันถัดมาครับที่เป็นวันพิธีทุกคนต่างอยู่ในชุดสีดำพวงหลีดเป็นรูปเสื้อแข่งเบอร์ยี่สิบของโชต้าถูกถือโดยฟันไดและเบอร์สามสิบที่เป็นของอังเดน้องชายถูกถือโดยเอนดี้โรเบอร์สันถูกนำเข้ามาในงานพิธีพร้อมกับนักเตะลิเวอร์พูลและทีมชาติโปรตุเกสมากมายโจโกเมสเฟเดริโกเคียซ่าก็มาร่วมงานในวันนี้ด้วยยังมีนักเตะอย่างบูโน่เฟอร์นันเดสและเดียโกดาโลนักเตะของแมนยูไนเต็ดที่มาร่วมไว้อาลัยด้วยเช่นกันมีเสียงเรียกร้องจากกลุ่มคนบางกลุ่มครับที่ทวงถามว่าและทำไมคริสเตียโนโรนัลโดไม่มาร่วมพิธีศพของโชต้าล่ะแต่ในความเป็นจริงโรนัลโดเป็นคนแรกๆเลยครับที่โพสต์ข้อความไว้อาลัยให้กับโชต้าขณะเดียวกันพี่สาวของเขาก็เปิดเผยว่าน้องชายของเธอเสียใจมากๆกับการจากไปของเพื่อนร่วมชาตินี้และที่ไม่มาร่วมงานศพเนี่ยก็เพราะว่าไม่ต้องการมาสร้างความวุ่นวายรวมถึงไม่อยากมาทำลายบรรยากาศพิธีศพที่ต้องการความสงบเงียบเพื่อเป็นการไว้อาลัยและให้เวลากับครอบครัวของโชต้าลองคิดดูสิครับคนที่โด่งดังที่สุดในประเทศมาปรากฏตัวมันก็ยากที่จะห้ามคนไม่ให้เข้ามาสร้างความวุ่นวายงานศพที่คนเนี่ยควรจะมาเพียงแค่เคารพต่อผู้วายชนจะกลายเป็นความโกลาหลคนจะวุ่นวายแต่การถ่ายภาพโรนัลโดและครอบครัวของโชต้าจะไม่มีทางได้รับความเป็นส่วนตัวแน่นอนแต่เชื่อเถอะครับว่าโรนัลโดที่เป็นคนเพื่อนรักสหายมากที่สุดเขาจะต้องแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของโชต้าโดยตรงรวมถึงอาจจะมอบความช่วยเหลือบางอย่างแบบไม่ต้องออกสื่อไปแล้วด้วยซ้ำครับการจากไปของโชต้าเกิดจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ครับแต่ไม่ใช่ว่าเขาซิ่งรถเดินทางเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดแต่เขาเพียงแค่กำลังเดินทางมารายงานตัวกับสโมสรตามกำหนดเพื่อเตรียมความพร้อมในการ pre-season นั่นคือเขากำลังทำหน้าที่ในการเป็นนักเตะของสโมสรอยู่ด้วยซ้ำนั่นทำให้ลิเวอร์พูลสโมสรต้นสังกัดยืนยันว่าพวกเขาจะยืนหยัดเคียงข้างครอบครัวของโชต้าลิเวอร์พูลประกาศยกเลิกเสื้อหมายเลขยี่สิบของโชต้าทำให้จะไม่มีใครสวมเสื้อเบอร์นี้ของลิเวอร์พูลอีกนอกจากนี้ลิเวอร์พูลตกลงจะมอบเงินค่าเหนื่อยของโชต้าตลอดระยะเวลาที่เหลืออีกสองปีให้กับครอบครัวของเขา รวมๆแล้วอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์คิดเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท นี่จะเป็นหลักประกันสำคัญสำคัญครับให้กับลูกๆและภรรยาของโชต้าที่จะใช้ดำเนินชีวิตต่อไปได้ในวันที่เสาหลักของครอบครัวได้จากไปย้อนไปในช่วงเวลาหลังข่าวโชต้าเสียชีวิตเพิ่งจะแพร่สะพัดครับบรรดาสโมสรที่เตรียมตัวเล่นรายการชิงแชมป์สโมสรโลกต่างก็มีภาพยืนล้อมวงไว้อาลัยให้กับเขาระหว่างซ้อมบาเยิร์นเชลซีเรอัลมาดริดและเปแอสเชจนในวันที่มีการแข่งขันก็มีการคาดปลอกแขนสีดำและยืนไว้อาลัยให้กับโชต้าก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มด้วยจนกระทั่งภาพอันน่าประทับใจเกิดขึ้นประตูตอกฝาโลงของอุสมานเดเบเล่ที่ยิงใส่บาเยิร์นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเขาแสดงท่าดีใจด้วยการนั่งกดจอยเล่นเกมที่เป็นท่าดีใจของโชต้าเพื่อเป็นเกียรติให้กับเขาคู่เรอัลมาดริดที่เจอกับดอร์ทมุนด์หลังประตูที่สามของราชันชุดขาวที่คีเลียนเอ็มบัปเป้เป็นคนยิงเขาทำมือเป็นเลขสองกับศูนย์ให้กับกล้องนั่นคือสัญลักษณ์ที่เป็นหมายเลขยี่สิบเบอร์เสื้อของโชต้าและช่วงนี้ครับมีการแข่งขันฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่นหญิงมีเกมที่ทีมชาติไนจีเรียชนะตุนิเซีย สามศูนย์ หนึ่งในประตูที่เกิดขึ้นเป็นฝีเท้าของลินโซล่าบาบาจีเด้หลังยิงได้เธอนั่งดีใจด้วยท่ากดจอยเล่นเกมของโชต้าเธอเป็นอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลและเป็นแฟนบอลของโชต้านี่คือสิ่งที่เธอแสดงความเคารพต่อนักเตะในดวงใจของเธออีกคนที่ไม่ลืมเพื่อนครับที่จากไปคนนี้นั่นคือลาอูลคิมิเนสคู่หูกองหน้าของโชต้าสมัยเล่นให้กับวูฟแฮมตันเขาลงเตะให้กับเม็กซิโกในเกมคอนคาเคฟโกคัพที่เจอกับอเมริกาเขาเดินลงสนามโดยสวมเสื้อเบอร์ยี่สิบที่สกรีนชื่อของโชต้าเอาไว้ก่อนจะถอดออกตอนเกมเริ่มจากนั้นประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ที่เขายิงได้เขานั่งลงและกดจอยเกมเหมือนกันพร้อมกับเอาเสื้อเบอร์ยี่สิบนั้นมาประกอบการดีใจด้วยไม่ใช่แค่วงการฟุตบอลเท่านั้นครับที่ไว้อาลัยให้กับโชต้าวง โอเอซิส ที่แสดงคอนเสิร์ตใหญ่ได้ขึ้นภาพโชต้ากลางงานออซซี่ออสบอนที่แสดงที่วิลล่าพาร์คก็ขึ้นภาพไว้อาลัยร็อบบี้วิลเลียมก็ยังขอให้คนดูไว้อาลัยให้กับโชต้าไม่เว้นแม้แต่ในคอนเสิร์ตใหญ่ของพาราดอกก็ไว้อาลัยให้กับโชต้าด้วยแฟนบอลอินฟลูเอนเซอร์อีกมากมายที่เสียใจให้กับเขาจนเราหยิบมานำเสนอไม่หมดสิ้นภายในคลิปเดียวครับคนที่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลกำลังเสียใจให้ผู้ชายคนเดียวหนึ่งเดียวคนนี้จริงๆนั่นเพราะว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนน่ารักและเป็นนักเตะที่มีฝีเท้ายอดเยี่ยมจนเรารู้สึกเสียดายไปด้วยกันที่คนแบบนี้ต้องจากโลกนี้ไปอย่างไม่ทันตั้งตัวจะมีสักกี่คนครับที่หยุดโลกฟุตบอลทั้งใบไว้ได้ขนาดนี้ดิโกโชต้าคือผู้ที่ทำให้เราตระหนักว่าชีวิตมีค่าเพียงใดและยืนยันให้เราเห็นได้ว่าความดีงามของมนุษย์สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้อื่นได้อย่างไรแม้ร่างกายจะจากไปแต่จิตวิญญาณและความทรงจำดีๆที่เขาทิ้งไว้จะยังคงอยู่ในใจของผู้คนไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนชื่อของโชต้าจะยังคงก้องอยู่ในใจผู้ที่รักฟุตบอลทั่วโลกในฐานะผู้ได้รับความรักจากโลกใบนี้อย่างท่วมท้นจวบจนวินาทีสุดท้ายเขายังคงทำหน้าที่ของตัวเองและนั่นทำให้การจากไปของเขาเป็นเรื่องที่น่าเสียใจอย่างแท้จริงแต่ในความเศร้านั้นเราก็ได้เห็นถึงความรักความสัมพันธ์และมิตรภาพที่งดงามที่เขาได้สร้างไว้ตลอดชีวิตของเขานั่นคือสิ่งที่ก่อเกี่ยวให้ผู้คนมารวมตัวกันในวันสำคัญนี้เพื่อเขาขอแสดงความเสียใจอีกครั้งและขอขอบคุณที่ฟังคลิปนี้ของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ